ครับ วันนี้ทำอาหารนะครับ ทำอาหาร ทำอาหาร เสนอเมนู ผัดเผ็ดหัวหมู แซ่บๆ เด้อ มากินข้าวเช้ากันครับ อาหารเช้า อาหารเช้า ขั้นแรก ใส่พริกแกงครับ ใส่พริกแกง ผัดให้หอมๆ เด้อครับ พริกแกง สองสูตรเลยมื้อนี้ สูตรบ่มีน้ำเบอร์กับสูตรมีน้ำเบอร์ครับ อุ้ย เผ็ดๆ ครับ ของป่าต้องเผ็ด ใส่กะปิพร้อมนะครับ นี่กะปิ กะปิ ใส่กะปิไปด้วยครับ ให้มันหอมๆ ผัดให้หอมนะครับ ผัดพริกแกงให้หอม เมนูนำเสนอด้วยครับ ผัดเผ็ดหัวหมู หัวหมูมาจากไหน หัวหมูมาจากเลี้ยงเจ้าที่ครับ ฉุนแล้ว ฉุนแล้ว เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว เริ่มไหม้แล้วครับ นี่ ดูขอบกระทะนะครับ ออกดำๆ อันนี้พริกแกงนี่มันใส่ขมิ้นมาด้วยนะครับ เหลืองๆ ออกเหลืองๆ หอมๆ เริ่มแห้งแล้วครับ เริ่มดีดป๊อปแปะป๊อปแปะ พริกแกง ผัดไปเรื่อย ผัดไปเรื่อย ฉุนแล้ว ฉุนแล้วก็เอาหมูใส่ครับ นี่ครับ หัวหมู ใส่ลงไป ผัดต่อครับ ผัดให้หอม ทำสูตรแห้งนะครับ สูตรแห้ง หอมจนฉุนเลยว่ะ ต้องลดกันนิดนึงนะครับ ตัดคาว ตัดคาว ใส่ผัดไอ้นี่ไปเลยครับ มะเขือเหลือง ใบมะกรูด แล้วก็ นี่ครับ อะไรอะ พริกไทยครับ มะเขือเหลือง ใบมะกรูด ใส่ลงไปพร้อมครับ ให้มันหอมๆ ให้มันเปื่อยนะครับ มะเขือเหลือง มันเหนียว ตัดคาวครับ ตัดคาว ผัดตัดคาว ผัดต่อไปเรื่อยครับ เดี๋ยวน้ำมันออกครับ เดี๋ยวน้ำหมูก็ออก ใจเย็น เราบ่ต้องใส่น้ำเด้อครับ นี่อร่อยแน่นอน สูตรกับแกล้ม หัวหมูทำมาอย่าไปย่างอย่าไปต้มนะครับ เสียรสชาตินำมาผัดเผ็ดนะครับ สุดยอดเลย นี่สีสัน ปรุงนะครับที่นี่ มีเครื่องปรุงเราเนี่ยผงนัวผงนัวครับ ผงนัวนิดหน่อย นี่ผงนัวนิดหน่อยครับ นี่ครับ รสไม่พังครับใส่ไปเลยรสไม่พัง ตามความต้องการครับ รสไม่พังเสร็จเอ้าตัดนิดนึงตัดด้วย น้ำตาลครับ นี่ออกหวานๆนิดนึงคนชอบหวาน ต่อได้ซอสครับซอสหอย ซอสฝาเขียวเอาซอสหอยก่อน ครับซอสหอยซอสหอยนะครับ สปอนเซอร์เขาไหมเนาะ น้ำมูกไหลแล้วคนผัดรส กินฉุนมาก ต่อด้วยซอสฝาเขียวครับซอสฝาเขียว นี่ตามความต้องการนะครับ ชอบรสชาติไหนก็ใส่ลงไป <coughs> นี่ ขาดไม่ได้นะครับเพิ่มความหอม นี่น้ำปลาครับรสไหนก็ได้ครับน้ำปลาใส่นิดๆเพิ่มความหอมไม่ใช่นี่หอม รับรองแซ่บ <coughs> เอาผัดต่อครับผัดต่อ เห็นไหมเห็นไหมน้ำเริ่มมีแล้วเห็นไหมครับไม่ต้องใส่น้ำนะครับเดี๋ยวน้ำมันก็ออก ผัดไปเลยครับ ผัดจนมันหอมครับ น้ำเริ่มออกแล้ว เอาให้พริกไทยเอาให้ไอ้นี่มันสุกนะครับ เนี่ย พริกไทยมะเขือเหลืองเนี่ย ผัดนานๆจังหน่อยครับให้มันสุกๆ ความหอมเดี๋ยวทิ้งไว้แป๊บนึงให้มันหอมก่อน นี่ เนี่ยน้ำมันเริ่มออกแล้วครับนี่น้ำหมู ไม่ใช่น้ำหรอกความมันมันเนี่ยครับ ที่ใส่รสจัดเพราะว่าให้มันตัดเลี่ยนครับตัดเลี่ยนตัดเลี่ยน โง่บอกไทยบอกแข็งแรงนะครับ คนไปเรื่อยหมักไว้ หมักพริกไทยครับ มะเขือไว้ให้มันสุก เอา หมักไว้ครับ เติมน้ำต้มนิดนึงครับน้ำต้ม เพื่อให้ไอ้มะเขือมันสุก <coughs> ไม่ต้องเติมเยอะนะครับนิดหน่อยนิดหน่อย พอ นิดหน่อยครับ เราพักไว้แป๊บหนึ่ง ปิดไว้แป๊บหนึ่งเปิดดูครับโอ้โห สุดยอด เริ่มนะครับเริ่มสุกแล้วครับ มะเขือครับ พริกไทยเริ่มสุกแล้วครับ สุดยอดสุดยอด หอมมากครับหอมมาก น่ากินแล้วน่ากินแล้ว แต่ยังไม่รู้นะครับว่ารสชาติเป็นไง โอ้ แห้งครับผัดแห้งครับวันนี้ อยากจะชิมรสชาติเค็มหรอมั้ง เบาไฟนิดนึงครับ น่ากินมากครับน่ากินมากนี่พริกไทยก็บรุษเลยครับ พริกดีจังพริกไทยนี่ก็ <coughs> หอมครับหอม เบาเกินครับเบาก็เบาเกิน เดี๋ยวชิม เอาใครโทรมาวะ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงคนโทรใจเย็น ชิมครับ ได้รสชาติได้ แป๊บนึงครับเดี๋ยว หอมแล้วครับ ช่วงแรก ไม่ค่อยเห็นกระทะเลยครับลืมดูกล้อง ช่วงท้ายๆนี่เห็นจ้าๆอยู่นี่โอ้กระทะเริ่มไหม้แล้วครับเอาจบวิธีการใส่ใบกะเพราครับ ขั้นตอนสุดท้ายได้หอมๆ แซ่บๆแซ่บๆน้ำกันเด้อครับข้าวเช้าวันนี้ ยอดครับ โอ้ใส่ใบกะเพราเราปิดไฟได้เลยครับ ปิดไฟ นี่ หอมครับหอม หอมไปเจ็ดบ้านแปดบ้านแล้วครับ เอ้ยเขาหิวข้าวนำแล้วเนาะบ้านอื่นบุกควันบุกควันมาช่วยไปบ้านเขาเลย เอาครับ โอเคครับ พร้อมเสิร์ฟครับพร้อมเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟครับผัดหัวหมูผัดเผ็ดแซ่บๆเลยครับ เช้านี้ วันพฤหัสบดี ขอบคุณครับ